อ่ะ ในข้อที่หนึ่งนะครับเขาอยากรู้ว่าคุณพ่อใช้เวลาขับรถนานแค่ไหนนะครับ ขับรถจากบ้าน ออกจากบ้านตอนหกโมงสี่ห้า ไปถึงที่ทำงานตอนเจ็ดโมงยี่ห้า เออ ก็ต้องจับลบกันถึงจะรู้ว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับเจ็ด ยี่ห้า ลบ ตอนที่ออกจากบ้านมันหกโมงสี่ห้า ยี่ห้าตั้ง ลบสี่ห้ามันลบไม่ได้ มันก็ต้องขอยืมจากชั่วโมงใช่ไหมครับ ขอยืมจากชั่วโมง ให้ยืมไปหนึ่งชั่วโมง ตรงนี้จะเหลือหกชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงที่ให้ยืมไป มันจะกลายไปเป็นหกสิบนาที บวกกับตรงนี้อีกยี่สิบห้านาที เป็นแปดสิบห้านาที งั้นแปดสิบห้าลบกับ สี่สิบห้า นะครับ มันจะกลายเป็นแปดสิบห้าลบกับสี่สิบห้าก็เหลือ สี่สิบ หกลบหก ศูนย์อ่างั้นก็คือใช้เวลาไป สี่สิบนาทีครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ